ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
Okay.
วาสนาส้มตำ วันนี้พามาเป็นร้านที่เรียกว่าอยากให้มาตำกันนะครับ ก็เลี้ยวมาจากถนนเอเชียนะครับ มาทางเส้นสายบางปะอินนะครับ ประมาณถ้าไม่ถึง 7 กิโลนะครับ ก็จะเจอร้านนี้จะมีความอร่อยที่ไก่ย่าง โอ้โหโดนแน่เลยเนี่ยโดนแน่เลย ในระหว่างนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าธุรกิจด้านการคำนวณมาให้เราได้ชื่นชมกันนะ
สวัสดีครับ 2 3 4 5 6 ครับ งวดนี้ มาแน่ครับ
ในระหว่างรอเมนูนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการรีวิวไก่ย่างเด็ดๆสักนิดหนึ่งครับ
ตำถั่วค่ะตำถั่ว ตำถั่วเมืองอุบลร้อยเอ็ดนะคะร่วมกันจังว่ามันแซ่บถ้าตำบ้านอื่นก็สิบ่ปานใด ตำแบบบ่ต้องซีมค่ะ เอาโลดสากมอนเอาเลยถ้าสากบ่มอนคือบ่ผ่าน
บางยายครับทีม
ใส่ปลาแดก
ใส่ปลาแดก
ใส่ปูค่ะ น้ำมะขามนี่ขาดบ่ได้เด้อค่ะขาดน้ำมะขามคือบ่สากบ่มอนใส่น้ำตาลนิดนึง แซ่บบ่ผู้บาท แซ่บตายบ่เรื่องค่ะแซ่บ แซ่บอีหลีค่ะแซ่บอีหลี
นี่
หน้าตาตำถั่วค่ะ
แนะนำเลยครับแนะนำ
นี่ตำถั่วเด้อใส่บักกอก ใส่น้ำตาลใส่ปูค่ะ
ส่วนทางนี้ก็ เมนูอะไรครับ
น้ำตกหมูครับ
น้ำตกหมูครับ โอ้ย โทรมาสั่งก่อนได้นะครับ
หัวหน้ามีช่อง YouTube เหรอ
มีช่อง YouTube อยู่ช่อง YouTube เดี๋ยวจะไปลง YouTube ยังไม่ได้สร้างหรอก
หาช่อง
หาแนวก่อนหาแนวก่อน
หาวิดีโอไว้ก่อน
แมน
เขาจะได้เข้าไปดูเบิ่งไง
อีกจานหนึ่ง
เชิญชวนเลยครับเชิญชวนร้านนี้ต้องมาตำให้เห็นครับ ด้วยตัวเอง ถ้ามาหลังจากนี้นี่ไม่มีนะครับไก่นี่วันละเท่าไหร่อ่ะ
ไหนไหน
ไก่วันละ30-40อะค่ะเสาร์อาทิตย์จะขึ้นเยอะหน่อย
โอ้ ใครมาช้านี่ไม่ได้กินนะครับ ไก่นี่
ต้องโทรจองนะคะ
รับรองเลยเป็น signature เลยนะครับ ต้องโทรจองใช่ไหม
จ้ะ 20ลูก20ค่ะต้องโทรจองนะคะ
ขึ้นเบอร์โทรไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ใครโทรมาก็รับทุกสายนะครับ ยกเว้นเจ้าหนี้ฮะ เจ้าหนี้ไม่รับครับ
นี่ทำไม่ได้เลย ตอนนี้ไม่มีเวลาเลย
อันนี้เป็นเมนูอะไร
ตำป่าค่ะตำ
ตำป่าครับ มีทุกอย่างนะครับ
ป่าตำไทยตำโคราชตำกุ้งสด
สารพัดตำครับ
108อย่างค่ะ
กับ
ร้านวาสนาค่ะ ยายทอง
อยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ตรงไหน
อะไรนะ
หน้าโกดังอาม่าค่ะ
หน้าโกดังอาม่าเนาะ ใกล้ๆทางเข้านิคมเลยนะครับ
ทางเข้านิคมค่ะ
มาเจอกันก็ถามดูด้วยนะครับ มีหลายร้านแต่ว่าถามก่อนว่าใช่วาสนาส้มตำหรือเปล่า ถ้าใช่ก็นั่งเลยครับ รับรอง
ไม่ใส่น้ำตาลอย่างเดียวนะ
ฟรีนะครับ น้ำดื่มฟรีฮะ อย่างอื่น
ต้องบริการตัวเองแล้ว
บริการตัวเองนะครับ
บริการทุกอย่างตัวเอง
เดี๋ยวเหลือส้มตำครกนึง
วุ่นวายพอสมควรนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าลูกค้าเยอะ
เชิญชวนลูกค้านะทุกถิ่นเลยนะคะมาที่ร้านวาสนานะคะหน้านิคมนะคะ ถ้าไม่ลองไม่รู้นะคะ
ลองชิมเลยครับ
ก้อยคั่วสุดยอด เป็นก้อยคั่วขนาดแท้อีสานขนาดแท้ครับ อย่างนี้เลยครับสุดยอด มาชิมกันได้นะครับ ก้อยคั่วต้องแห้งๆเนี้ย
ก็ยังมีเมนูอีกเยอะนะครับสำหรับที่ร้านนะฮะมาตำกันได้นะครับ ที่ วาสนาส้มตำนะที่บางปะอินนะฮะ มาตำกันได้ นอกจากมีส้มตำให้กินแล้วก็ยังมีสาวๆโรงงานมาให้เราได้ดูเยอะแยะครับบริการเองอย่างนี้นะครับนี่คือบรรยากาศที่ร้านนะครับ มุมทางมุมนั้นก็มีนะฮะเป็นมุมเขาเรียกว่าใต้ต้นตะขบ บรรยากาศก็จะชิวๆเย็นๆในระหว่างนี้ก็จะมีเลขให้ลุ้นนะฮะจนถึงวินาทีสุดท้าย มาช้ากว่านี้ก็ไม่มีที่นั่งครับที่นอนเพียบ วันนี้เรามาโชคดีนะครับที่มีไก่พันไก่นะครับบางวันเนี่ยมาแล้วก็ไม่มีไก่ขายแล้วนะครับ ไก่เป็นไก่เลยนะครับ มันก็ไก่ก็ต้องเป็นไก่อยู่แล้วล่ะมีผักให้นะครับไม่พอก็ขอใหม่ได้ครับที่นี่โทรมาสั่งได้นะครับไม่อยากรอก็โทรมาก่อนได้นะครับในระหว่างกินเราก็ ครับ
วันนี้น่าจะค่าส้มตำน่าจะแพง
ค่าส้มตำแพงแน่ ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ เผ็ดครับเผ็ด ก็ผ่านไปประมาณ30 นาทีก็เริ่มได้ที่ได้ทางแล้วนะครับ นี่ก็เป็นรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าลืมมาติดตามกันได้นะครับมาตำกันได้ที่ร้านวาสนาส้มตำมีหลายตำนะครับข้างหลังผมก็เห็นนะ บรรยากาศ เต็มไปหมดนะครับ มาเป็นคณะนะครับ